สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เอารถสวยๆเข้าใหม่นะครับคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเลขไมล์เพียง 4,000 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับรถกระบะวิ่งงานนะครับ แต่งให้ครบพร้อมวิ่งงานแบบนี้นะครับ ใส่ตู้ทึบเบิกใหม่มือหนึ่งให้ล้อแม็กใหม่ๆ ยางใหม่ๆ 4 เส้นของแต่งล้นๆนะครับ ผมบอกราคาก่อนเลย 549,000 บาท คันนี้ถ้าออกห้างป้ายแดงนะพี่ๆนะ 589,000 บาท ประมาณ 580,000 นะครับ เฮ้ย แล้วทำไมแพงกว่าร้านเรานิดหน่อยเองนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ นั่นคือรถเปล่า รถที่ไม่มีการตกแต่งใด ๆ ทั้งสิ้น ล้อก็ยังเป็นล้อกระทะนะครับ ส่วนทางร้านเราจัดให้เต็มพร้อมวิ่งงาน และจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับ ถ้าพี่ๆอยากได้รถแต่งเต็มก็มาเลยครับที่ PATIPAT ออโต้นะ ส่วนสภาพเป็นยังไงบ้างไมล์ 4,000 โล จะสวยจริงไหม สภาพป้ายแดงจริงไหม เดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับสำหรับล้อแม็กนะครับ เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ นี่เลยลายเวลนะครับ ดุมล้อสวยๆนะครับ นี่ใส่ฝาครอบไม่ด้วยถ้าไม่ชอบเดี๋ยวถอดออกให้นะครับ ส่วนน็อตก็น็อตสีม่วงนะครับ สวยลงตัวนะครับ จัดโทนได้สวยลงตัวแล้วก็โหลดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โหลดหน้าโหลดหลังทรงสวยพอประมาณนะครับ ทรงใช้งานนะครับ ถึงไม่ถึงกับว่าโหลดแล้วใช้งานไม่ได้นะครับพี่ๆนะ อันนี้ใช้งานได้บรรทุก 1 ตัน กว่าๆ2 ตันเนี่ยสบายๆนะครับ ตู้ทึบดูครับใหม่มือหนึ่งความสูง2เมตร10ส่วนตู้เดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับ อยากได้ความสูงเท่าไหร่ผมเปลี่ยนให้ได้หมด อยากได้คอกเตี้ยผมก็ใส่ให้ได้นะครับ ฟรีนะครับย้ำนะ อ่ะมาดูตัวเครื่องกันบ้างครับ แผ่นเพจก่อนเลยนี่ครับแผ่นเพจรีเวทเดิมโรงงานรถปี 2022 นะครับ ดูน็อตต่างๆนะครับ น็อตเดิมโรงงานไม่เคยการถอด ไม่เคยเปลี่ยนฝาคาร์บอนมาไม่เคยผ่านการแต่งอุด EGR หรือ remap มาทั้งสิ้นนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนเป็นเครื่อง 3,000 นะ ถ้าดูจากด้านนอกมันดูไม่ออกหรอกครับพี่ๆนะ ต้องมาเปิดฝาเครื่องดูดูแผ่นเพจหรือดูในสำเนาเท่านั้นนะครับ นี่เลยเครื่อง 3,000 นะครับ แรงๆแน่นอนคันนี้นะครับ ดูสภาพนะครับ ผมอยากให้เห็นสภาพ นี่คือรถป้ายแดงจริงๆนะครับพี่ๆนะ สภาพโคตรสวยนะครับ บอกเลยว่าโคตรตึงนะคันนี้ ไมล์ 4,000 โลเท่านั้นเองดูครับ กระจังหน้าเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับโฉมปี 22 ส่วนไฟหน้าถ้าได้เปลี่ยนเป็นไฟตัวท็อปนี่โคตรหล่อเลยนะ แต่ไฟนี้ก็หล่อแล้ว multi-reflector นะครับ เป็นไฟเดิมโรงงานนะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีให้ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะ กระจังหน้าแบบเขี้ยว 2 ชั้นนะครับ สวยเลยคันนี้ ทรงสวยทรงหล่อนะครับ มาแบบหล่อๆเลยนะครับติ๊กเกอร์ Spark 3.0 ติดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ส่วนกระจกก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆตรงนี้ให้นะครับ ประมาณนี้เลยสีสวยเดิมโรงงานทั้งคันนะครับคันนี้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100%ผมกล้าการันตีนะครับ ถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ เอารถมาคืน พร้อมค่าตกใจให้อีก 200,000นะครับ จัดให้นะครับ ในส่วนของภายในดูครับ นี่คือสภาพรถใหม่ รถใหม่นะ ผมต้องบอกว่ารถใหม่นะครับ เพราะว่าไมล์เพียงแค่ 4,000 โลนะ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ เลขไมล์ครับ 4,000 นะครับ 4,119 กิโล สุดจริงๆครับดูพวงมาลัยนะครับแทบจะไม่มีรอยการใช้งานใดๆทั้งสิ้นไม่มีการเจิมแบบเลอะเทอะไม่มีเลยนะครับทุกอย่างแผ่นพลาสติกเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมดเครื่องเล่นสภาพใหม่หัวเกียร์สภาพสวยนะครับคือใหม่มากๆนะครับคันนี้เครื่องเดินนิ่งๆเนียนๆเลยเนี่ยผมไม่ให้ไปดูนะครับสตาร์ทอยู่นะครับพี่ๆนะ เนี่ยครับ เงียบๆเนียนๆนิ่งๆนะเครื่อง 3,000 ไมล์ 4,000 โลบอกเลยว่า warranty ศูนย์มีให้ warranty ร้านเราก็มีให้ด้วยนะครับนะ warranty เบิ้ลๆไปเลยนะครับนี่ขออนุญาตปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆพี่ๆคนไหนอยากได้รถที่ ยังไงอะ สภาพป้ายแดงแต่ราคามือสองพร้อมของแต่งนะพร้อมของแต่งที่พร้อมเอาไปประกอบอาชีพพร้อมใช้งานมาเลยครับ PATIPAT ออโต้คันนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสีสวยแบบนี้สีเทาแลมโบนะเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆดูตู้ทึบครับนี่คือตู้ทึบใหม่มือหนึ่งเบิกให้ใหม่ ฟิล์มกันรอยสีฟ้าด้านหลังยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับเส้นสะท้อนแสงด้านหลังก็มีติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยตู้ใบนี้ 18,000 20,000 มีแน่นอนนะครับนี่เลยสภาพสวยๆนะครับ ให้ดูรอบคันกันไปเลย โอเคนะครับเพื่อนๆนะพี่ๆนะถ้าสนใจนะครับติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โทรมาได้เลยหรือจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนรายละเอียดอาชีพออกได้ไหมใช้เงินดาวน์เท่าไหร่นะครับผ่อนเท่าไหร่บอกเลยว่าเรื่องเล็กน้อยนะครับสำหรับเงินดาวน์ผมบอกเลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเงินดาวน์นะครับออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับแถมเงินกลับบ้านให้ 5,000 นะครับพี่ๆนะช่วยผ่อนอีก 6 เดือนรีบติดต่อมาเลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็คุยกันทางไลน์หรือโทรมานะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เป็นคันนี้นะครับคลิปหน้าเป็นคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ